ชีวิตของเราตั้งแต่วัยเด็กนั้น เราถูกแม่บังคับขู่เข็ญมาตลอดใช่หรือไม่
จริง มันเริ่มแบบอยากมีหน้าม้าเหมือนคนอื่นเขา
แล้วไปตัดแล้วเป็นไง
แม่ร้องไห้ ตัดผมทำไมแม่เลี้ยงมาตั้งนานทำไมแบบทำร้ายกันขนาดนี้
ติด GPS
ใช่
ที่รถเหรอ
ใช่ รู้หมดเลยว่าคุยกับใครไปไหน ว้าว เก่งว่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาผ่านด่านแม่มาแบบได้ยังไง ผ่านด่านว่ามาขอแต่งลูกแต่งงาน
อุ้ยพูดแล้วกลัวแล้วว่า
ทำไมอ่ะ
ถอดแหวนออกก่อนแป๊บนึงได้ไหม
อย่าเพิ่งถอดสิ
เริ่มกลัวการมีชีวิตคู่แล้วนะ
อ้าวจะร้องไห้เหรอ
กลัว
ตอนนี้งานแต่งเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ
แม่เอาสินสอด300 ล้านจริงไหมแม่ให้ไปอยู่ได้ไปนอนค้างกับพี่พีได้ไหม
ในชีวิตนี้ยังไม่เคยใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชาย 24 ชั่วโมงเลย
ถือว่าเขาเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ที่เขาแบบรักนวลสงวนตัวนะ
ก็ไม่ได้รักคนสงวนตัวขนาดนั้นหรอกแต่มันก็แบบอ๋อเหรอ
นี่ว่า กูกำลังพูดให้มันดี